If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น
เควิน แคมเบล สำหรับวิลล็อก ผมมองว่าการกลับไปอาร์เซนอลมันจะเป็นความเสี่ยง เควิน แคมเบล อดีตนักเตะของอาร์เซนอลเชื่อว่าโจวิลล็อกสามารถปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทีมได้ หลังทำผลงานให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้อย่างยอดเยี่ยม หลังย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในครึ่งซีซั่นหลัง ดาวเตะวัย 21 ปี กลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่สร้างผลงานได้ดีที่สุดในครึ่งซีซั่นหลังของพรีเมียร์ลีก โดยทำได้ 8 ประตูจากการลงสนาม 14 เกม และยังทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำได้ 7 ประตูจาก 7 เกมติดต่อกันในลีก มิเกล อาร์เตต้ายืนยันว่าวิลล็อกยังอยู่ในแผนระยะยาวของเขา ในขณะที่สตีฟ บรูซก็พร้อมที่จะคว้าตัวนักเตะไปร่วมทีมนิวคาสเซิลอย่างถาวร โดยแคมเบลเชื่อว่านักเตะสามารถเลือกเส้นทางของตัวเองได้ และไม่จำเป็นที่จะต้องย้ายกลับไปยังเอมิเรตส์สเตเดียม วิลล็อกอาจจะบอกว่าไม่ ผมต้องการย้ายออกไป แคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ สำหรับเขาการกลับไป และต้องเจอกับนักเตะอย่างโทมัส ปาเต และกองกลางที่มีศักยภาพ มันจะเป็นความเสี่ยง เขาต้องคิดว่าผมรู้ว่าผมสามารถย้ายออกไปและลงเล่นได้ ผมพิสูจน์ตัวเองได้ และมันก็ไม่ใช่ทีมในระดับที่ต่ำกว่าทั้งหมด เขาทำประตูในเกมที่เจอกับหงส์แดง เขาทำประตูใส่สเปอร์ เขาทำประตูที่สำคัญได้ เขาอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้นิวคาสเซิลยังอยู่ที่นี่ได้ มันเป็นการยืมตัวที่น่าเหลือเชื่อ นั่นคือการยืมตัว มันทำให้พวกเขาได้เห็นผลงานของเขา เขาพิสูจน์ตัวเองว่าเขาทำมันได้ กุญแจสำคัญก็คือ เขาจะมีความมั่นใจหรือไม่ถ้ากลับมาอาร์เซนอล หากเขาไม่ได้รับโอกาส เมื่อเขามีโอกาส เขาจะสามารถสร้างผลงานเหมือนตอนที่เขาอยู่กับนิวคาสเซิลได้หรือไม่ กับความกดดันที่นิวคาสเซิลมันแตกต่างจากความกดดันที่อาร์เซนอล อดีตแข้งปืนเชื่ออาร์เตต้าส่วนรับงานต่างดาว เควิน แคมเบล อดีตนักเตะของอาร์เซนอลเชื่อว่ากุนซืออย่างมิเกล อาร์เตต้าต้องสนใจย้ายไปคุมทัพบาร์เซโลนาอย่างแน่นอน ต่างดาวตกเป็นข่าวว่ากำลังหากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทัพ หลังโรนัลด์ คูมันทำผลงานได้ไม่ถึงเป้าหมาย กุนซือมากหน้าหลายตาตกเป็นตัวเลือกของบาร์ซ่าในช่วงซัมเมอร์นี้ และอาร์เตต้าก็เป็นหนึ่งในนั้น มีรายงานว่าโจลาปอต้าต้องการดึงตัวกุนซือเลือดกระทิงดุมาคุมทัพ เพื่อสร้างทีมขึ้นมาใหม่ และพาอาซูกาน่าเข้าสู่ยุคต่อไปอย่างมั่นคง อาร์เตต้าเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งกับยอดทีมแคว้นกาตาลัน แต่ไม่เคยได้ลงเดบิวต์ก่อนย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อปี 1999 เป็นที่เข้าใจว่าสักวันหนึ่งอาร์เตต้าอยากกลับไปเป็นผู้จัดการทีมของบาร์ซ่า แม้ปัจจุบันยังคงโฟกัสกับปืนใหญ่อยู่ก็ตาม แคมเบลก็เชื่อเช่นนั้น แต่ยังมั่นใจว่าอาร์เตต้าจะไม่ทิ้งโปรเจกต์ที่เขาเริ่มต้นกับอาร์เซนอลเมื่อ 18 เดือนก่อน ผู้คนจากภายนอกจะมองไปที่เขา และชมว่าทำผลงานได้ดีเยี่ยม ในช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสร เขากล่าว เขาจึงเป็นที่ต้องการของทีมต่างๆ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเขาจะดึงตัวอาร์เตต้าไปตอนนี้เลยหรือเปล่า แต่เมื่อดูจากการจบซีซั่นของบาร์เซโลนา โรนัลด์ คูมันก็คงทำได้แค่ยื้อเวลาออกไปเท่านั้นเอง ผมมั่นใจว่าเขาต้องสนใจรับงานกับบาร์เซโลนา แต่เขาได้เริ่มโปรเจกต์ที่นี่ และดำเนินไปเพียง 18 เดือนเท่านั้น มันคือตัวตนของเขา ปืนจับตาเชสนี่ถูกยูเว่โละเปิดทางดอนนารุม่า สโมสรอาร์เซนอลจับตาสถานการณ์ของไวเชสเชสนี่ นายทวารยูเวนตุสที่อาจถูกปล่อยตัวออกจากทีม เพื่อเปิดทางให้จารุจิ ดอนนารุม่าเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ จารุจิ ดอนนารุม่าตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเอซีมิลาน และเตรียมย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้ ทำให้ตกเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร ซึ่งหนึ่งในนั้นคือยูเวนตุสยักษ์ใหญ่ร่วมลีก ทัพม้าลายแยกทางกับจารุจิบูฟอน ผู้รักษาประตูจอมเก๋าหลังจบซีซั่นล่าสุด และยังมีไวเชสเชสนี่เป็นมือหนึ่ง แต่โอกาสที่ดีมากในการคว้าตัวดอนนารุม่าที่อายุน้อยกว่าเชสนี่ 9 ปีเข้ามาร่วมทีม ด้วยเหตุนี้ทำให้ยูเวนตุสที่จะมีอเลกีกลับมาคุมทีมอีกครั้ง อาจตัดสินใจปล่อยตัวเชสนี่ออกจากทีม และเดินหน้าดึงตัวดอนนารุม่าเข้ามาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ในระยะยาว ปัจจุบันอาร์เซนอลมีแบรนเลโน่เป็นนายทวารมือหนึ่ง แต่ซีซั่นล่าสุดก็ถูกวิจารณ์พอสมควร หลังเล่นผิดพลาดในหลายนัด ขณะที่สำรองอย่างแมตต์ไรอันเพิ่งหมดสัญญายืมตัวกลับไบรตัน ส่วนอีกรายคืออเล็กซ์ รูนาสัน ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ ด้านเชสนี่เคยอยู่กับอาร์เซนอลมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ก่อนขึ้นชุดใหญ่ในปี 2009 และเฝ้าเสาให้ทีมจนถึงปี 2017 โดยที่ 2 ปีหลังเล่นให้กับโรม่าด้วยสัญญายืมตัว ก่อนย้ายออกถาวรไปร่วมทีมยูเวนตุส ปืนใหญ่และแมนยูมีลุ้น กุนเด้แย้มลาเซบียาซัมเมอร์นี้ งานนี้ทำเอาแมนยูกับอาร์เซนอลตาลุกวาวเลยทีเดียว เพราะล่าสุดชุนกุนเด้ปราการหลังเนื้อหอมเซบียาแย้มเอง อาจถึงเวลาย้ายทีมสำหรับตน แต่ยันตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไรทั้งนั้น ชุนกุนเด้เซนเตอร์แบ็กตัวเก่งของเซบียาสโมสรดังแห่งเวทีลาลิก้าสเปน ยอมรับว่าตนอาจจะตัดสินใจย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะต้องการลุ้นแชมป์รายการสำคัญกับสโมสรยักษ์ใหญ่ กุนเด้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ตลอดระยะเวลา 2 ซีซั่นที่อยู่กับเซบียา โดยลงเล่นไปทั้งสิ้น 88 นัด ทำได้ 6 ประตู และมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อซีซั่น 2019-2020 ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้ปราการหลังวัย 22 ปี มีข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสร โดยเฉพาะอย่างยิ่งยักษ์ใหญ่เมืองผู้ดีอย่างแมนยูและอาร์เซนอล ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็แย้มว่า ช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะถึงเวลาย้ายทีมสำหรับตน ผมอาจจะมีการโยกย้ายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจอะไร กุนเด้กล่าว เป้าหมายสำหรับผมคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรชั้นยอด เพราะผมต้องการความก้าวหน้าและลุ้นแชมป์รายการใหญ่ๆ การได้เริ่มต้นซีซั่นในแต่ละซีซั่นโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การคว้าแชมป์ บางทีผมอาจจะต้องย้ายทีม แต่แน่นอนว่ายังไม่มีการตัดสินใจอะไรในวันนี้ ทางนี้กุนเด้มีชื่อเป็นหนึ่งใน 26 ขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสยูโร 2020 ซึ่งจะฟาดแข่งกันระหว่างวันที่ 11 มิถุนายน ถึง 11 กรกฎาคมนี้ วิลล่าจ่อปาดหน้าปืนคว้าบูเอนเดีย ฟุตบอลลอนดอน รายงานข่าวว่า แอสตันวิลล่าแสดงความมั่นใจว่าจะปาดหน้าอาร์เซนอลคว้าตัวเอมิลาโนบูเอนเดียได้อย่างแน่นอน เป็นที่เข้าใจว่าอาร์เซนอลชื่นชอบและให้ความสนใจแข้งตัวรุกของนอริชหลังโชว์ฟอร์มได้ดีในแชมเปี้ยนชิพ อย่างไรก็ตามมีรายงานว่าแอสตันวิลล่ามีความกระตือรือร้นที่จะคว้าแข้งอาร์เจนไตน์และพวกเขาอาจมีความได้เปรียบกว่าอาร์เซนอล รายงานดังกล่าวระบุว่าวิลล่ามีความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงในซัมเมอร์นี้ หลังจากการพูดคุยครั้งล่าสุดของพวกเขา